อ่ะโอเคค่ะ อ่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนบทที่ สี่ กัน Project four Project four time four time time แปลว่าอะไรคะนักเรียนดูจากรูปภาพประกอบแล้วเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับอะไรเอ่ย น่าจะเกี่ยวกับอะไรคะ
อืม
อันนี้คือรูปอะไรคะ เต็มเลย time
นาฬิกา
อ่า นาฬิกาบอกอะไรลูก นาฬิกาบอกอะไรคะ
เวลา
อ่าใช่ บอกเวลานั่นเอง
บอก
time นะคะ time ภาษาไทยแปลว่า เวลานะคะ อ่า เกี่ยวกับเวลานั่นเองนะคะ อ่า มาดูกันเลย อ่า อ่า เดี๋ยวดูนะ มองเห็นไหมเอ่ย อ่า wake up wake up shake a leg get out of bed wake up wake up wake up แปลว่าตื่น แม่ทำไมคะ แม่ทำอะไรอยู่ wake up wake up shake a leg ตื่นตื่น แม่บอกว่าตื่นตื่น shake a leg แม่ทำไมด้วยเขย่าอะไรคะ leg leg แปลว่าอะไรเขย่าอะไรไปด้วย
เขย่าตัว
leg leg คือส่วนไหนของร่างกายเขย่าขา leg shake a leg เขย่าขาไปด้วย get out of bed get out of bed ลุกออกจากที่นอนนะคะ wake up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  แปลว่า ตื่นนอน ตื่นนอน อ่า ตื่นตื่นนั่นเอง please mom please mom โอ้ยได้โปรดเถอะแม่ค่ะ ได้โปรดนะคะ ten more minutes ten more minutes ขออีกกี่นาที ten more minutes กี่นาทีคะ ขอนอนต่ออีกกี่นาทีเอ่ยอ๋อแม่ค่ะ ได้โปรดเถอะค่ะ ขอนอนต่ออีกกี่นาที ten
สิบ
ถูกต้อง excellent ขอนอนต่ออีกสิบนาทีนะคะ What time is it? What time is it? แม่คะตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย Please mom please mom ได้โปรดล่ะบอกมาหน่อย อ่าปึ๊บ Tick tock tick tock look at the clock tick tock tick tock look at the clock อ่า Is it six o'clock? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง six กี่โมงคะ
หกโมง
อ่าหกโมงหกโมงเช้าแล้วอ่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะอ่าอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเด็กๆพูดตามครู wake up wake up
Wake up.
สองครั้ง ค่ะอ่า
Wake up.
shake a leg shake a leg
Take a rest.
อ่า get out of bed
Out of way.
โอเค wake up wake up
Wake up.
โอเค good please mom please mom
คิดมากคิดมาก
อ่า please please ที่แปลว่าได้โปรดนะคะ please mom please mom
คิด
โอเค ten more minutes
ใช้สมุด
โอเค what time is it?
What time is it?
Very good. Please mom please mom. โอเค
Mom.
ต่อไป tick tock tick tock โอเค Look at the clock. Look at the clock.
Look at the clock.
โอเค tick tock tick tock.
Tick tock. Tick tock.
Is it six o'clock?
It is six o'clock.
โอเค good. อ่า คราวนี้นักเรียนไปดูในแบบฝึกหัดของตัวเอง Project four Project four time นะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ บทที่สี่นะคะ เรื่องของเวลานั่นเองนะคะ Activity one นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งอ่า กิจกรรมที่หนึ่งหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวครูดูแป๊บนึงนะคะ At twenty-seven twenty-seven place หน้าที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ เจอไหมคะจียอนเจอไหมลูก หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เลย หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
เจอแล้วค่ะ
โอเค เขาบอกว่ามาทดสอบความจำกันว่านักเรียนจำเพลง Wake Up ได้หรือไม่นะคะ ก็คือเนื้อหาที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะ แบตจะหมด มันพูดตอนไหนนะ ประโยคที่สามนะคะ get out of bed อันนี้ใครเป็นคนพูดเลย อ่ะ คราวนี้นักเรียนไปดู อ่ะ อนุญาตให้ย้อนไปดูได้ อ่ะ wake up wake up อ่า ลูกบอกว่าอะไร please mom please mom อ่า please mom นะคะ please mom คือประโยคที่ที่เท่าไหร่คะ ประโยคที่เท่าไหร่คะ ประโยคที่สองนะคะ นักเรียนใส่ได้เลย ปึ๊บ อ่า แม่พูดอีก get out of bed อ่า ลุกขึ้นออกจากที่นอนได้แล้ว ประโยคที่ ที่อะไรคะ สี่นะคะ ก็ใส่ลงไป ปุ๊บ
ไม่เป็นไรเลยเรา
ลูกบอกว่าอะไร ลูกบอกว่าอะไรต่อ แม่บอกว่าให้ลุกออกจากที่นอนได้แล้ว แต่ลูกยังบอกว่าทำไมขออีกกี่นาทีคะ อีกกี่นาทีลูก อีกสิบนาทีใช่ไหม ten more minutes ten more minutes นี่ อันที่เจ็ดนะคะ ก็ใส่เลขเจ็ดลงไป number seven อ่า ต่อไปแม่พูดว่าอะไร แม่พูดว่าอะไรนะคะ แม่พูดว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก แม่บอกว่า look at ไม่ใช่ ต้องติ๊กตอกก่อน ติ๊กตอกนะคะ ไม่ใช่ ต้องเป็น look at the clock look at the clock นะคะ look at the clock number six อ่า ลูกถามต่อ what time is it กี่โมงแล้วแม่ แล้วก็จึงเป็น tick tock นะคะ เสียงนาฬิกาปลุกดังนั่นเอง tick tock tick tock tick tock นะคะ อ่า มาถึงปุ๊บ บอกเวลา หกนาฬิกาก็คือ it is six o'clock นั่นเอง ก็ใส่เลขแปดลงไป แค่นี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ในแบบฝึกหัดค่ะนักเรียน สีมันยังจืดอยู่เลยนะคะ สียังจืดอยู่เลยนะคะ รบกวนนักเรียนต้องทำยังไงนะ จะยังต้องทำยังไงคะ สีมันยังจืดอยู่เลย ต้องทำไงคะ
ค่ะ
ระบายสีอ่าเมื่อใส่หมายเลขเสร็จแล้ว ระบายสีตกแต่งให้คุณครูด้วยนะคะอาการบ้านวันนี้มีแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
แค่หน้าเดียว แค่นี้แค่เติมหมายเลขแค่นั้นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย